มาเด้อมาเด้อเพื่อนเพื่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vivi ไทยสวีทนะคะ วันนี้มา แปลกแปลก <laughs> วันนี้มาสไตล์สาย ไม่ออกกำลังกายสไตล์ home theater เอ้าวันนี้คือหมุนเนาะวัน home theater Vivi ดูสิ จอใหญ่ไหม home theater ไม่ใช่สาย dance ไปดูอาณาจักรเพลง Vivi เปิดประตู มีแต่เทปออกกำลังกายนุ่นเยอะแยะมากนะคะ อาณาจักร home theater Vivi นี่ อันนี้ทำจากแท่นี้แพงมากหนักมากนะคะ เป็นไม้สัก เป็นไม้สักดูสิ home theater Vivi สั่งมาอันนี้เป็นไม้สักหนักมาก มีประตูปิดแล้วก็ ทำเป็นชั้นๆตั้งนะคะ มีวิดีโอ ฟิล์ม มีหนัง มีเพลง อาณาจักร theater เปิดถ้าเปิดนี้จะตึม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  Vivi เกิดราศีเสือค่ะ อันนี้ ภาพนี้แพงมาก ได้รับของขวัญจาก คุณฟ้าชี Home theater ดูซิเทป แอโรบิก dance มาดูวันนี้ เต้นออกกำลังกายกับพี่ไทยบ้านนอกชอบเพลงแกอุ้ยตาย แอโรบิก dance นะคะ on the beach ใครมีสถานที่ตรงไหนก็ไปเปิดเต้นนะคะ ได้เลย เปิดเพลงเต้น สารพัดความสุขเราก็ต้องหาค่ะ ออกกำลังกายทำกับข้าวหรือมีอะไรต่างๆนะคะ เปิดเพลง dance ทั้งเต้นทั้งฟาด เดี๋ยวเราคอยดูนะจะฟาดนะ ดูสิความสุขแล้วก็นี่ค่ะ อาณาจักรแล้วทำดีไหมแต่มันหนักมากอันนี้ทำประตูปิดเอาไว้แล้ว เห็นไหมปิดเอาไว้ ปิดแล้วก็เป็นที่ตั้ง ทีวีที่ตั้งทีวีอาณาจักร theater Vivi ดูสิ นี่ก็ใส่ เป็นชั้นๆแล้วก็แต่หนักมากเลย แพงมากซื้ออันนี้เป็นไม้ ไม้สักนะคะไม้ massive horn ไม้สักไม้สักหนักมาก ก็จะทำเป็นชั้นนะคะเวลาเราปิด ชั้นนะคะโชว์ชั้น ชั้นเพลงชั้นสารพัดเพลง เป็นเทปเป็นเพลงนะคะแล้วก็ สวยไหมเนาะไม้สัก มีชอบอะไรที่เป็นไม้ไม้สั่ง อะไรก็เป็นไม้ไม้มาดูเอาก็จะปิดเข้าอย่างนี้ค่ะ เป็นชั้นไม้สัก แต่มันหนักเลยจะซ่อมแซมอยู่นี่เวลาปิดเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย ข้างบนก็เป็นทีวี Zwei drei in one two in one เก็บของได้เก็บเทปข้างล่างเก็บ เป็นชั้นๆเห็นไหมคะ เนาะเป็นชั้นๆก็เก็บ เพลง Home Theater จอใหญ่ไหมคะ จอ100กว่าจำไม่ได้แล้วร้อยเท่าไหร่ จอใหญ่มาก จอใหญ่มากมากเลย เวลาเปิดทีวีที่หนึ่ง เขาจะแล้วก็จะมีเสียงลำโพงอยู่ตรงนี้เสียงโอ้ยเสียงเขาเรียกอะไรเสียงซาแต่ไม่ เคยดูทีวี <laughs> ไม่นี่เสียงตู้ทึมทึมทึมเขาเรียกเสียงเอ็กโคเหรอ ใหญ่มากแอคเตอร์ home theater Vivi เนี่ย นะคะเสียง